คุณอุทุมพรคุณมากับใคร คุณไอซ์คุณมากับใครคะ มากับ มากับเพื่อน
แม่นะครับ
ย่าหนีไปยืนข้างเธอทำไมนั่นน่ะ
นี่ เนี่ยนะ ย่านีกับแม่นะอยู่ด้วยกันนะ
หลังเกียดว่ะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะพูดใหม่รักกันมากเลยรักด้วยนะ
พรพร
แฟนเพลงจ๋าปรบมือให้คนสวยหน่อยได้ไหมจ๊ะ ทำไมมาไม่บอก
รักกันรักกัน
แล้วถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราเขาก็ไม่คุยกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรก็ไปคุยกันสองคนนั่นแหละ ค่ะเขารักกันดีนะคะเขาไม่รักหนู เอ่อวันนี้ต้นข้าวสุปิยาขอบพระคุณแฟนเพลงอำเภอท่ามะกามากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ดนตรีทุกคนด้วยนะคะอ้อลืมไปขอบคุณผอผอประสิทธิ์ผอโรงเรียนนิวิทย์ ที่เปิดโอกาสนะคะให้นักร้องนักเรียนเมื่อกี้ได้ขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะ
โทษทีนะหันกล้องเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่า
คุณไอซ์คุณมากับใครคะ มากับ มากับเพื่อน สวัสดี
ย่านีกับแม่นะอยู่ด้วยกันนะ
หลังเกียดว่ะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะพูดใหม่รักกันมากเลยรักด้วยนะ
พรพร
แฟนเพลงจ๋าปรบมือให้คนสวยหน่อยได้ไหมจ๊ะ ทำไมมาไม่บอก
รักกันรักกัน
แล้วถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราเขาก็ไม่คุยกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรก็ไปคุยกันสองคนนั่นแหละ ค่ะเขารักกันดีนะคะเขาไม่รักหนู เอ่อวันนี้ต้นข้าวสุปิยาขอบพระคุณแฟนเพลงอำเภอท่ามะกามากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ดนตรีทุกคนด้วยนะคะอ้อลืมไปขอบคุณผอผอประสิทธิ์ผอโรงเรียนนิวิทย์ ที่เปิดโอกาสนะคะให้นักร้องนักเรียนเมื่อกี้ได้ขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะขอบคุณมากใหม่นั่นน่ะ
โทษทีนะหันกล้องเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่า ย่านีกับแม่นะอยู่ด้วยกันนะ
หลังเกียดว่ะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะพูดใหม่รักกันมากเลยรักด้วยนะแฟนเพลงจ๋าปรบมือให้คนสวยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
พร พร
ทำไมมาไม่บอก
รักกันรักกัน
แล้วถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราเขาก็ไม่คุยกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรก็ไปคุยกันสองคนนั่นแหละ ค่ะเขารักกันดีนะคะเขาไม่รักหนู เอ่อวันนี้ต้นข้าวสุปิยาขอบพระคุณแฟนเพลงอำเภอท่ามะกามากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ดนตรีทุกคนด้วยนะคะอ้อลืมไปขอบคุณผอผอประสิทธิ์ผอโรงเรียนนิวิทย์ ที่เปิดโอกาสนะคะให้นักร้องนักเรียนเมื่อกี้ได้ขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะขอบ
โทษทีนะหันกล้องเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่า
คุณไอซ์คุณมากับใครคะ มากับ มากับเพื่อนย่านีไปยืนข้างเธอทำไมนั่นน่ะ
นี่ เนี่ยนะ ย่านีกับแม่นะอยู่ด้วยกันนะ
รังเกียจวะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะพูดใหม่รักกันมากเลยรักด้วยนะ
สุนทรสุนทร
แฟนเพลงจ๋าปรบมือให้คนสวยหน่อยได้ไหมจ๊ะ ทำไมมาไม่บอก
รักกันรักกัน
แล้วถ้าเขาไม่อยากคุยกับเราเขาก็ไม่คุยกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรก็ไปคุยกันสองคนนั่นแหละ ค่ะเขารักกันดีนะคะเขาไม่รักหนู อ่าวันนี้ต้นข้าวสุปิยาขอบพระคุณแฟนเพลงอำเภอท่ามะกามากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ดนตรีทุกคนด้วยนะคะอ้อลืมไปขอบคุณผอผอประสิทธิ์ผอโรงเรียนนิวิทย์ ที่เปิดโอกาสนะคะให้นักร้องนักเรียนเมื่อกี้ได้ขึ้นเวทีทำการแสดง
โทษทีนะหันกล้องเร็วไปหน่อยนะครับ